เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวทางอีสานตอนบนกันหน่อย โดยเฉพาะทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีค่ะคุณผู้ชมคะเขามีการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเมืองรองอย่างอุดรหนองคายบึงกาฬนะคะเขามีแผนการส่งเสริมการท่องท่องเที่ยวนะคะ โครงการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำนำร่อง ห้า เส้นทางเพื่อที่จะขานรับแผนอาเซียนที่ชู BCG ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดนั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปราสาทอโรคยาศาลาที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมให้เป็นที่พักรักษาผู้ที่เจ็บป่วยภายในวัดกู่แก้วรัตนารามตำบลบ้านจีบอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางท่องเที่ยวตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำตามแผน BCG โมเดล ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่รายล้อมจำนวนมากโดยเฉพาะต้นสมอพิเภกหนึ่งในองค์ประกอบของตำรับยาตีผลาชาวบ้านจึงจัดกิจกรรมบวชต้นไม้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามวิถีพุทธที่นักท่องเที่ยวจะได้ร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ถัดไปไม่ไกลนักที่โรงพยาบาลกู่แก้วมีกิจกรรมปลูกและเรียนรู้ประโยชน์ของพืชสมุนไพรนานาชนิด แล้วไปสปาเท้าด้วยศาสตร์สมุนไพรโบราณหรือที่เรียกว่าต้มยำเท้าทั้งหมดนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคัดสรรมาให้ตรงใจนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสนุกเต็มที่ดีต่อโลก
ด้วยความที่อำเภอกู่แก้วมีประวัติความเป็นมายาวนานเรื่องการการดูแลรักษาด้วยการใช้สมุนไพรที่จะมีอโรคยาศาลาอยู่ที่วัดปรางกู่แก้วค่ะ แล้วก็มีป่าดงกกพึ่งป่าดงสีเสียซึ่งเป็นป่าสมุนไพรของอำเภอกู่แก้วเลยค่ะดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยซึ่งเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคอยู่แล้วเรามีแผนกแพทย์แผนไทยที่ช่วยดูแลด้านการแพทย์การแพทย์ทางเลือกค่ะเราก็เลยจับเอาตรงนี้แหละมาผสมผสานเข้ากัน ค่ะนักท่องเที่ยวที่จะมาเนี่ยหนึ่งก็คือจะได้ความรู้ด้านสมุนไพรกลับไปนะคะเราก็จะมีแพทย์แผนไทยมาให้องค์ความรู้ด้านสมุนไพรตรงนี้ค่ะกิจกรรมที่จะมีก็จะมีการปลูกต้นไม้ปลูกพืชสมุนไพรหรือสามารถเก็บผลผลิตเก็บผลผลิตสมุนไพรต่างๆไปใช้ประกอบอาหารได้ค่ะแล้วก็เราก็จะมีสอนการทำอาหารโดยใช้สมุนไพรต่างๆค่ะ
การเรียนรู้วิถีชุมชนสัมผัสวิถีประมงแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะได้แซบกับเมนูท้องถิ่นที่ชุมชนบ้านเดื่อตำบลหอคำอำเภอเมืองเมนูอีสานระดับโลกที่มีเชฟชุมชนมารังสรรค์เมนูเด็ดสุดอย่างปลาจุ่มบ้านเดื่อมหามงคลและเมี่ยงมะเดื่อปลานิลทอด
ทำทำไมถึงตั้งชื่อว่า ปลาจุ่มมหามงคลก็เพราะว่าเราได้นำนะคะน้ำซุปจากธรรมดา ที่เมื่อก่อนมีแค่น้ำมะพร้าวน้ำอ่อน ตอนนี้เราเพิ่มความเป็นสิริมงคลก็คือชามะเดื่อลงไป ซึ่งได้ทั้งความเป็นสิริมงคล แล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งพลาดไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเมนูที่เชฟชุมพลแจ้งไพรนะคะ เชฟมิชลินสตาร์นะคะรังสรรค์เมนูนี้เพื่อบ้านเดื่อ เมี่ยงมะเดื่อปลานิลทอดนะคะ เมนูนี้นะคะ ซึ่ง นักท่องเที่ยวถ้าได้มาร้านเชฟแล้ว ถ้าไม่ได้ทานสองเมนูนี้ ก็ถือว่ามาไม่ถึงหนองคายบ้านเดื่อค่ะ
จากอาหารพื้นถิ่นที่ได้ชื่อว่ามาถึงอีสานแล้ว ไปแปลงกายด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าหมักโคลน ผ้าประจำถิ่นที่เกิดจากวิถีชุมชน ปรับเป็นเครื่องนุ่งห่มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของชุมชนริมโขงจังหวัดบึงกาฬ จากนั้นเดินทางต่อไปยังอำเภอโซ่พิสัย ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เป็นการนำศิลปะมาจัดการชุมชนอย่างเป็นระบบปรับปรุงบ้านไม้เก่าให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวร่วมสมัยที่สวยงามสะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน การท่องเที่ยวชุมชนแบบโลคาร์บอนกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของสามจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใช้เป็นพื้นที่นำร่องโครงการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสีเขียว โดยเน้นการท่องเที่ยวแบบปลอดภัยต่อสุขภาพ สอดรับกับยุทธศาสตร์การฟื้นฟูเศรษฐกิจอาเซียนอย่างยั่งยืนค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำตามแผน BCG โมเดล ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัย หรือสทอ นำเสนอรูปแบบการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพใน ห้า เส้นทาง ห้า ภูมิภาคนำร่อง
อยากจะนำเรียนว่าถ้าใครเดินทางมาพื้นที่นคราธานี อุดร หนองคาย บึงกาฬในช่วงนี้นะคะท่านจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ในเรื่องของการเดินทางแบบใช้อะไรนะมั่งคะเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นเรื่องของไบโอ เป็นเรื่องของชีวภาพสมุนไพรต่างๆ ซึ่งตอนนี้ทุกคนทวินหาในเรื่องนี้นะคะ การแสดงของชุมชน การใช้วิถีต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับในการเดินทางรูปแบบใหม่ของเส้นทางนคราธานี BCG Tourism ค่ะ
แผน BCG โมเดลกับจุดท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์บนเส้นทางนคราธานี เป็นทิศทางการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เน้นชูความมหัศจรรย์ภูมิปัญญา วิถีนิเวศพืชสมุนไพร ศิลปะการออกแบบอาหารอีสาน และเที่ยวอีสานแบบโลคาร์บอน ในชุมชน โดยไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการส่งเสริมเศรษฐกิจอาเซียน หลังไทยเสนอโมเดลเศรษฐกิจ BCG ให้เป็นตัวอย่างในการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศและภูมิภาค ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT North East รายงาน
ค่ะขอบคุณรายงานนะคะจากทาง NBT ขอนแก่นด้วยนะคะพาไปดูนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ